สวยทุกบิล ฟินทุกคู่ ผมเกียร์ ฟอเวิร์ด มาจัดให้ทุกท่านแล้วครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมกับเกียร์ ฟอเวิร์ด นะครับ มากันกับ หนึ่ง ตัวชัวร์จัดประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ค่ำคืนนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ จะมีบิ๊กแมตช์อยู่หนึ่งคู่นะครับ เดี๋ยวมาจัดกันให้อย่างแน่นอนครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานด้วยและที่สำคัญสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีผู้นำดีๆนะครับบอกเลยนะครับบ้านของฟุตบอล Forward นั้นจัดหนักจัดเต็มมา สาม วันติดๆแล้วนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับให้ไปทั้งหมด สิบเอ็ด คู่นะครับมีหลุดไปแค่ หนึ่ง คู่เท่านั้นเองนะครับใครที่อยู่ในบ้านบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบมากๆนะครับใครที่ยังไม่มีผู้นำดีๆนะครับแนะนำเลยแอดมาเลยนะครับตรงนี้เลยนะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับแล้วก็ไปเพิ่มเพื่อนที่บ้านสีเขียวยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับบอกเลยวันนี้เดี๋ยวจัดหนักให้อีกอย่างแน่นอนครับอ่ะโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับขอไปกันที่วันนี้เมืองแมนเชสเตอร์นะครับเป็นศึกบิ๊กแมตช์เลยทีเดียวนะครับคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้จะต้องเปิดบ้านพบกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสำหรับผลงานของเจ้าถิ่นอย่างแมนซิตี้นะครับพวกเขาเก็บชัยชนะได้เพียงแค่หนึ่งจากห้าเกมหลังสุดในทุกรายการเท่านั้นเองนะครับเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งบุกไปพ่ายแพ้ต่อยูเวนตุสมา สองประตูต่อศูนย์ครับในขณะที่ทางฝั่งของผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับถือว่ามีผลงานที่ดูดีกว่าครับพวกเขาเก็บชัยชนะได้สามจากห้าเกมหลังสุดที่ลงเล่นนะครับสำหรับคู่นี้ครับผมเกียร์ ฟอเวิร์ด มองแบบนี้แล้วกันครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงนี้ยังมีผลงานที่ดีกว่าซิตี้นะครับซิตี้เองเนี่ยผมว่ามีแค่ชื่อแล้วตอนนี้นะครับพวกเขานั้นผลงานยังย่ำแย่อย่างต่อเนื่องเกมล่าสุดที่พ่ายแพ้ต่อยูเวนตุสเนี่ยทำประตูใส่ยูเวนตุสไม่ได้เลยนะฮะแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยนะครับก็ถือว่ามีคู่มืออยู่นะครับอย่างอโมริมนะครับที่เคยคุมสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วถล่มซิตี้มาแล้วด้วยนะครับเพราะว่าเขาน่าจะรู้ทางทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญสถิติสองครั้งหลังสุดที่เขาเจอกันไม่ว่าจะเป็นในรายการของ Community Shield หรือว่าจะเป็นรายการของ เอฟ เอ Cup ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นที่ทำได้ดีกว่าทั้งสองครั้งเลยนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ผมว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับแนวต้านมันก็ค่อนข้างจะให้วัดใจไปทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วยนะครับคืนนี้เชียร์ได้เลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกมาและไม่แพ้เป็นอย่างน้อยถ้าแพ้มากสุดเนี่ยผมว่าแพ้แค่ประตูเดียวเท่านั้นครับก็ฝากด้วยแล้วกันครับสำหรับหนึ่งตัวชัวร์จัดในค่ำคืนนี้กับผมเกียร์ ฟอเวิร์ดนะครับชอบก็ไปจัดได้เลยนะครับก่อนจากกันไปฝากด้วยนะครับอย่าลืมนะกลุ่มฟุตบอล ฟอเวิร์ด ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับบอกเลยใครอยากหวานเจี๊ยบวันนี้รีบเข้ามานะครับการันตีความฟินแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผมเกียร์ ฟอเวิร์ดต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าวันพรุ่งนี้ขอให้ค่ำคืนนี้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ